สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่วานิลาบานอีกดอกหนึ่งนะครับ เราก็จะมาช่วยเขาผสมเกสรนะครับ โดยการ ตัด กลีบดอก ออกนะครับ โดย ตัดออกมาแล้วก็ เหน็บไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ เอากลีบดอกที่อยู่ข้างๆ เกสร ออกไปเพื่อให้เราเห็นตัวเกสรได้ง่ายนะครับ ทีนี้ตัวเกสรเนี่ยก็จะมีเกสรตัวผู้ซึ่งอยู่ด้านบน แล้วเกสรตัวเมียซึ่งอยู่ด้านล่าง แล้วก็จะมีแผ่นหนึ่ง ปิดเอาไว้ นะครับ เราก็ต้องยกแผ่นนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาเกสรตัวผู้เนี่ย กดทับลงไปนะครับ ค่อยๆบีบ ให้แน่น แต่อย่าให้ถึงกับช้ำหักไปนะครับ เพราะว่า โดยธรรมชาติแล้ว วานิลาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะผสมเกสร ได้ด้วยตัวเอง เราก็ต้องช่วยเขาทุกดอกอย่างนี้ครับ